เอานะครับผมสวัสดีครับอยู่ผม2ชามนะครับผมซึ่งในวันนี้นะครับอยู่กับกิจคิงเนอร์นะครับผมแล้วก็เจอกับคิวโซฮาร์นะครับซึ่งในวันนี้เราทำการเล่น Minecraft กันนะครับแต่ว่า
เชียร์ผม
Minecraft ในวันนี้นะครับเราอยู่ในแบบ Unfair Chest หรือว่า Chest ปวดหัวชวนสมองกึกกึ๋ยนะครับผมแต่วันนี้เรามีหูฟัง MSI นะครับ GH50 นะครับผมหูฟังตัวนี้นะครับผมมันดีมากๆครับทุกคนตรงที่ว่ามันสามารถฟังเสียง 7.1 surround ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถฟังเสียงกล่องที่อยู่ในแบบนี้ได้ด้วยนะครับผมว่ามันโหดมาก
อ่า
หูฟังสามารถปรับแสงสีได้นะครับแล้วก็ประกัน2ปีนะครับผมประกันผมขอโทษนะครับที่ตอนแรกผมบอก1ปีจริงๆประกันมันคือ2ปีเว้ยคิวแล้วก็ถ้าสมมุติว่าสินค้ามีปัญหาเขาเปลี่ยนใหม่ทันทีเลยเว้ยไม่ซ่อมนะเปลี่ยนเลย
โอ้
อ๋อไม่ซ่อมเปลี่ยนให้เลย
โห
เปลี่ยนใหม่เลย
คุ้มจัดอ่ะ
ดีอ่ะ
เอาใหม่เอาแบบเอาใหม่ไปเลยสัตว์เนี่ยแบบ
อืม
คุ้ม
สินค้ากูแม่งต้องรวยต้องดีเอาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวฟ้ามะพร้าวแก้วมากนะครับโอเควันนี้เราเล่น
ครู
Minecraft กันนะครับเปิดมาถึงเขาบอกให้เปิดกล่องมาเปิดดิเปิดไม่ได้วะ
เออเออ
ฮะ
ฮะ
แล้วมีเสียงอะไรเนี่ย
นะพี่ดูนะพี่
เห็นแล้วอะไร
ทำได้แล้ว
เอ้าตัดไม้ดิตัดไม้ดิคิวตัดไม้
เออพี่เออ
กูตัดเองกูตัดเองเขาบอกว่าไม้มันสามารถตัดได้แค่อันเดียวอ่ะตัดได้แค่อันเดียวอ่ะครั้งเดียว
อ่า
โป๊ะเอ้า
โอ้
นี่มีหีบอยู่ข้างบนเขาบอกว่าสามารถทำ
โห โอ้
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เออพี่ลองไหมตัดไม้ไหมเฮ้ย
อ๋อนี่เราต้องหลบก่อนแบบเราต้องหลบเว้ยหลบเสร็จแล้วเราเปิดมาเราจะได้
โอ้ย อ๋อต้องหลบทุกอย่าง
oak log มา oak log มาเสร็จปุ๊บเราทุบอันนี้เว้ยเราก็จะได้รถโอ๊กมากับป้ายไงต่อ
อ่า
โอ้
แล้วไงต่อ
มันต้องถูกบัลล่างวะ
มันล่างหรือเปล่า เออใช่พี่
ทุบมาล่าง
ยังไง
อย่าพึ่งนะอย่า
พี่
มันจะ
พึ่งนะ
ระวังเปิด
มีกล่อง
เฮ้ยระวัง
เออดิเอ็ดวิวหลบเออ
โอเคโอ
อุ้ย
หลบ้ได้มีขวานพี่มีเอ้ยมี
ย
เฮ้ย
ขุดอุ้ย
โอเคโอเคตอนนี้นะครับเรามี diamond pickaxe แล้วบอกว่า
มันได้ขุดอะไรอะ
diamond pickaxe เนี่ยเอาไว้ขุด cobblestone wall นะครับผมก็คือว่าน่าจะเป็นอันนี้นี่ไงประตูมิติ
ปึ๊บ มีอะไรอีกไหม
ไปดิ
ไป
เออ
อุ้ย อุ้ยโอ้โห
World Largest Chest หรือว่ากล่องที่ใหญ่ที่สุด
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ผายแล้ว
ได้แล้ว
ลอยได้
โอ้ จิบหายแล้วเก
เพื่ออะไรเนี่ย
โอ้กลับมาเริ่มใหม่
เอ้า โอ้โห
มาอย่าเพิ่งนะกิจเอาละเอานะเดี๋ยวผมจัดการเองนะทุกคนนะขออนุญาตนะครับหลบเลยครับเดี๋ยวผมจัดการเองครับต่อไปนะครับผมระวัง
อ่าพี่
anvil นะครับพร้อมนะครับระวัง
มาแล้วพี่ริวลบ
ไอ้พี่
มาอีกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไม้
มาอีกแล้ว
อุ้ยรอบสอง อู้อันตรายอันตรายเพราะข้างในมันอันตรายไปกันนะ
ไม่มันโอ้ย
ไอ้กิจ
เออตกข้างหลัง
โอเคโอเคโอเคว้ามาเลยว้ามาเลย ว้ามาเลยอย่าเหยียบนะอย่าเหยียบนะ
ปุ๊บ กำลังว้าไปพี่เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
อย่าเหยียบนะ ก็ต้องว่าการที่เราทำให้ดีทุกคนนะครับลองทำการ
เฮ้ย
effect resistance นะครับทุกคน resistance นะฮะ255 255 2แบบว่าโดนที่อะไรจะได้ไม่ตายนะครับป้องกันไว้ก่อนปลอดภัยกว่า
พี่
กล่องยักษ์ด้วย
ทำไมมัน resistance ไม่ใช้ไม่ได้วะ
อืม
สงสัยแม่งกันระบบอ่ะพี่กันมันกัน
พี่
effect at all
เอาเร็วคิวโซฮาร์ดบินได้หรือเปล่าเมื่อกี้นี้รู้สึก
พี่ ไม่ผมกระโดดเข้ามาในกล่องพี่
ใช่เหรอกระโดดเข้าไปในกล่องไหนวะกูเห็นกระโดดได้เลยคิว
ก็ผมอยู่ในกล่องอะพี่
ไหน
อ๋อนี่ไงอ๋อมากล่องแล้วมากล่องแล้ว
โอเคเขาบอกว่าต่อไป finish map ไม่น่า finish ว่ะว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่หลอกกด
พี่แบบ
ไม่
นบ นบ
nope
พักมันอะ
เอ๊ะ
เฮ้ย
ต้องกดหลายรอบเปล่า
เสียงนกพี่
นี่ผมว่ากับดักแล้วอ่ะพี่
มันต้องนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วมันเราลองกด E ดูที่หัวเรามันจะมีปุ่มอยู่
โอ
นี่ระวังไว้ตรงนี้นี่
้ เฮ้ยเอาว่า
เป็นไงโคตรอัจฉริยะผมนี่มันแบบโคตรนักสืบ
โอ้เนี่ย
ลาด <chuckles> ลาดแบบ3
โคตรตวย
เปิดได้ไหมพี่เปิดแล้วไหมพี่
ล้านไอคิวพี่
อย่าเพิ่ง
เฮ้ยพี่ระวังนะพี่
ต้องมีอะไรแน่ๆเลยวะรับประกันได้ มีกระดาษมองข้างบน
ไม่มีผมว่าขุดต้นไม้ล่างผมว่าน่าจะมี
หะเขาบอกว่าให้เราตามหา
อ๋อ
shulker box
Shulker Box
ตามหากล่อง shulker box เว้ยชักนี่ไง shulker box
นี่ไงพี่เออ
มีนิวเคลียร์เขาบอกมีนิวเคลียร์แล้วนิวเคลียร์ไว้บน diamond ชิบหายแล้วนิวเคลียร์ระวังหลบ
What เฮ้ยพี่
เลยนะโอ้โห
นิวเคลียร์ โอ้โห
อ้าว
อ๋อเราหลบตรงนี้เออ
อ้าว
โอ้โฮอ้าว
อะไรอ่ะ
พี่ผมมาเกิดตรงนี้พี่มาตรงนี้ดิเราไม่โกงได้นะ
ไม่น่าโกงได้หรอกคิวไปกันเถอะแบบเดิมแบบคิวไป
<chuckles> เฮ้ยพี่กินจะรู้
โอ้โห อะไรคือเมื่อกี้ผมเปิดแล้วมันได้นิวเคลียร์มาแล้วนิวเคลียร์คือมันระเบิดผมเหรอหรือว่าอะไร
ต้องวางให้ถูกจุดปะ
เออน่าจะผมว่าน่าจะวางถูกจุดว่าอุ้ยอุ้ย
เออน่าต้องวางให้ถูกจุด แล้วคุณโดนต้นไม้ทับตายอะไรเนี่ย
<laughs>
โอ้แบบนั่งโง่
ระวังนะ
โอเค
มาแล้ว
อีกรอบอีกรอบอีกรอบระวัง
อีกรอบหนึ่ง
โอเค
อึ๊บนี่โอ้โหมันโคตรเทพ
ชึบ
<chuckles>
มันก็ได้แล้ว
รอบที่ว่าอะไรแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นยังไง
ไหนแล้วกูจะเข้าไปในกล่องไงอ่ะ
ต้องอยู่ข้างบนอะ
ใช่เหรอ
<laughs> ลอยละลิ้ว
โอเคโอเคมันเข้ายังไงอ่ะ
อ๋อเขาไม่เนี่ยข้างในมันตรงผมกระโดดไปกระโดดมาแล้วผมเข้ามาแล้วพี่มาแล้วปะ
โอ้
โอ๊ย
<laughs>
แบบอะไรของมึงเนี่ยแบบมันทำกูปวดหัวมากกันนะไม่เป็นไรเราจะต้องทำการเริ่มกันใหม่
มองฟ้าอีกรอบ
คุย
เฮ้ย
มองท้องฟ้าอุ้ย
มาแล้ว อุ้ยสองอันติด
หลบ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 ไปเลย
อ้าว
ขุดเลยขุดเลย
ไปเลยไปเลยมาเลยมาเลยมาเลย
อย่านะเนี่ยเดี๋ยวผมไต่ให้แล้วนะ
โอเคไป
ที่มันไต่ได้อยู่ผมว่าไต่ได้
อย่าไปข้างหลังนะอย่าไปข้างหลังไปข้างหลังปุ๊บตายเลยนะ
ใช่ผมโดนอ้าว
ใช่ใช่ใช่ ไอ้นี่ดิอ๋อผมรู้แล้วนี่ไงผมเข้ามาแล้ว
ทำไงอะ
มันแบบต้องให้ลอยแล้วมันจะติดยาข้างในมันจะมียาพี่
อ๋อ รอยติดใจแล้วก็เมานี้
เออตาย
ไต่นะ
เอาไปเจ้าช่วย
รีสปอนเลยทีพีมาทีพีมาได้อยู่
ที่พี่ว่ากิจ
ทีพีทีพีทีพี
นี่มัน
นบ
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะรู้สึกว่าทุกคนต้องมีอันนี้ไว้ป่ะนะเพื่อแบบมันจะได้แบบเอาไปป้องกันตัวเองอะนะถือไว้เลยนะพวกมึงอะ
โอเค โอ้
ถือไว้เลยพวกมึงอะ
ได้พี่มาเลย
ขอร้องละ
เอาพี่
ถือเลยซ้ายขวาเลยอ่ะ
กด
พี่กดฟึบ
โอเค ต่อไปก็
เพราะ
Open the chest เราก็ต้องไปเอากล่อง shulker box ที่มีนิวเคลียร์อยู่เว้ยนี่นิวเคลียร์ครับแล้วเขาบอกว่าให้เอานิวเคลียร์เนี่ยวางไว้บนบล็อก diamond แต่บล็อก diamond ไม่แค่ตรงนี้แปลว่ามันไม่น่าใช่นิวเคลียร์
เออ
อ้าวนี่
ที่ต้องวางนี่ไง warp ประตู warp เนี่ยใช่ปะ warp ได้ป่าวะ warp ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้พี่มันต้องวางก่อนพี่
วางแล้วต้องวาร์ปปะ
เออใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ผมคิดว่าวางแล้วต้องวางป่ะพี่ลองดูพี่
เอา
เริ่มใหม่อ่ะพี่ถ้าเกิดแพ้เริ่มใหม่อ่ะ
นี่ไงมันเอานิวเคลียร์มา trade กันนี่ได้
โอ้เราไม่
เอ้า โอ้โห
ได้สนใจเลย
โอ้โหเนี่ยนาฬิกาแห่งเวลาเว้ยนาฬิกาแห่งเวลาแล้วเอานาฬิกาแห่งเวลาทำอะไร
เฮ้ย ลองดูไหมพี่ดูสิ
โยนเหรอโยนเหรอหรือว่าไง
มันถึงบอก
โยนนี่ไงนี่
โอ้
โอ้โหดูดิครับผมเนี่ยอัจฉริยะตัวจริงนี่แล้วก็จะแบบมีอะไรเนี่ยหีบ
อ๋อการเวลาผ่านไปไงพี่
ลูก อ๋อต้นไม้เขาเหี่ยว
เออเนาะแล้วต่อไปเราต้องทำอะไรต่อ
ก็มันยังวับไม่ได้
ว่าไม่ได้อีกเหรอ
มันต้อง
อีก็ไม่มีอะไร
มันต้องมีแหละ
มันต้องตัดต้นไม้หรือเปล่าพี่
ไม่น่าใช่เพราะว่าเราไม่มีอุปกรณ์ตัดต้นไม้ถูกไหมเพราะจริงๆเราควร game mode adventure ไปเนี่ยจริงๆเราควร game mode adventure at all ไปแต่ว่าเราไม่สามารถตัดต้นไม้ได้อันนี้ก็มีขวานเฉยๆโอเคต่อไปเราต้องหาวิธีการจัดการแล้วว่าต่อไปเราต้องทำไงกับชีวิตต่อไปดิ
อ้าว
ต้องใช้ปุ่มเหรอ
คิดใช้สมองถูกป่ะไม่ได้ใช้ปุ่ม
<laughs> เออ
คิวมีสมองที่จะพอคิดได้ไหมว่าต้องทำอะไร
โอ้โห แล้วมาถามคิวว่า
ถ้าเกิดผมเดาบ้าบ้าบินบินนะผมว่ามันต้องแบบวางดินเออวางดิวเคลียร์แล้วเราก็ต้องไปเข้าประตูอะพี่อย่างเดียว
เออ มันไม่แต่มันต้อง
ไม่น่าใช่นะ
มันมีให้แลกไม่เหรอ
เออมันมีที่แรกนั่นสินะประเด็นคุณมีที่แรก
ไม่ให้แลกเพราะว่าเราทำถูกแล้วแต่เราต้องทำยังไงกับชีวิตต่อไป
ข้าม map บ้างเลยไหมพี่
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวบอกผมคิดว่าทุกคนเราต้องรอแป๊บนึงนะ
ไม่แลก
มาโอเคใยแมงมุมมีใครได้ใยแมงมุมไหมใยแมงมุมเก็บมาก่อน
มี
ใช่
นี่ไงมันมีใยแมงมุมมันเนินที่มันบอกว่าสามารถที่จะวางไว้บน diamond ได้เว้ย
พี่วางพี่
นี่
เฮ้ย
แน่เป็นประตูมิติ
ถ้าเรากระโดดลงไปอะ
เดี๋ยว
อ๋อ อุ้ยอะไรอะ
อะไรเนี่ย
โอ้โหเพลง
ใครอ่ะ
เสียง
เขาบอกว่าเฮ้ยนายยังไม่สามารถที่จะ
ล็อกพี่
ชนะ map ได้นั่นกว่านายจะ ต่อสู้กับฉันน่ะ
ต่อสู้ยังไงเนี่ย
อะไรวะนั่น
ต่อสู้ด้วยอะไรอะ
ไม่รู้เว้ยอ๋อเราต้องคลิกเว้ยคลิกแบบคลิกขวาแบบเราจะใช้อะไร เอื้อ
เออ
เอา
ขนาดโทเทมยังช่วยอะไรไม่ได้
What the fuck
โอ้โห มันทะลุโทเทมเหรออะไรเนี่ย
<laughs> มันทะลุโทเทมมาพี่
คือไอ้ตรงเมื่อกี้มันคือแบบมันอารมณ์แบบเขาเรียกว่าอะไรนะมึงเคยดู Undertale ป่ะ Undertale มันจะให้โลกด Fight Mercy item มันนั่นน่ะ
<laughs> นะฮะ
อ่าเฮ้ย
เฮ้ยเราก็ต้องทำตัวเหมือน
วาง
Undertale
เอ้ยพี่
คิด คิดอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะมันวิธีอยู่ไอคิวว่ามาไอคิวว่ามา
มาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเค
พี่โอ้โหผมพลาดตาย
ใครบอกมึงใครบอกว่าให้มึงบายนะ
เข้าได้อยู่เข้าได้อยู่
เฮ้ย
นี
เออได้แล้วมาแล้ว
่ กูบอกแล้วคิวกูไม่ให้มึง
เฮ้ย
ลาหรอกอ๋อช่วยกูด้วย
เฮ้ยเอาวะ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
<laughs> พี่ทีวีทีวีมาทีวี
ช่วยกูด้วย โอเคโอเค
โอเค
มีปุ่มไหมมีปุ่มไหม
เอาปุ่ม
นี่ไงนบต้องกดก่อน
มีใครต้องหัวมีใครต้องหัวมีใครให้ปุ่มบ้าง
มาแล้วมาแล้ว
โอเค
มาแล้วปุ่ม
เอาของชักเกอร์เอานิวเคลียร์แลกไก่นี่
นิวเคลียร์
อ่ะ
โยนให้เวลาผ่านไป
ผ่านไปอีกแล้ว <laughs> ผ่านไปไวเหมือนโกหกวิบวับ
ต่อไปคิวมึงอัดคิวอยู่ปะไม่อัดไม่ได้อัดออกเกมเลยไอ้กิจออกเกมเลยเพราะว่าตรงนี้กูต้องเป็นคนจัดการเองกูต้องทำการต่อสู้กับมันเอง
ได้ โอเค โอเค เฮ้ย
ตื้อตื้อตื้อเอาละนี่มันเป็นหน้าที่ของลูกผู้ชายอย่างพี่เองนะน้องพี่ต้องยอมอดใช้การต่อสู้มาวะ แม่ เอาวะ อัพ
กูตายตายแน่
นี่ชนะแล้วชนะแล้วชนะแล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่กิตเข้าไป
กำลังเข้าไปกำลังเข้าไป
โอเคทุกคนคุณชนะแล้วคุณได้0 EXP ได้0โกชนะแบบ yes ชนะแล้วเว้ย
ชนะแล้วเราไม่ต้องเข้าแล้ว
โอ้เข้ามาเลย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 เรามีพิธีปิดอยู่
กินเข้ายัง
กำลังเข้า
อย่าลืมนะครับว่าเรามีพิธีปิดนะครับเราต้องไงเราต้องเข้าแมปนะครับพิธีปิดอย่าลืมนะครับแล้วว่าพิธีปิดคืออะไรรู้ไหม
ได้ คืออะไรพี่
<laughs>
ผมคิดว่านะ
เหมือนผม TNT
นั่นไงพี่แล้วไม่ให้ผมไม่ให้เกมหมดพวกผมเลยเหรอ
ไป โทษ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 
โอเค
มาเรามาพิธีปิดแมปกันดีกว่าปะ
แมป อะไรก็ไม่รู้
พอกันที
จะเปิดแป๊มเลย
ถึงเวลาพิธีปิดแมปแล้วทุกคนนะปลาก่อนนี่เราพิธีปิดแมปของเราไปโอเคครับแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าแมปที่สนุกนะครับมันเล่นแป๊บเดียวแต่มันจบแต่ว่ามันก็ปวดหัวใช้ได้นะครับพอตัวเลยนะครับผมนะก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมโอเคไปละ bye ครับระเบิดแมปทิ้งละกล้วยพอกันที
บาย
bye
บอกอะไรก็ไม่รู้
บาย
สำหรับคนไหนนะครับผมที่ดูคลิปจนถึงตอนจบตรงนี้นะครับต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมนะสามารถไปกดติดตามผมได้ที่ IG 12 team 19นะครับผมหรือว่า Facebook Fanpage 12 time WeCCG นะครับผมแล้วเร็วๆนี้เราจะเปิด TikTok กันแล้วนะครับผมก็รอติดตามได้นะครับอย่าลืมไปติดตาม2อันนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันครับผมในคลิปหน้าสวัสดีครับ